สวัสดีชาวเพื่อนกีต้าร์ทุกคนนะครับวันนี้ผมก็มีข้อแนะนำดีๆมาฝากนักกีต้าร์มือใหม่แล้วเช่นเคยครับ ในการเกาสายสำหรับมือใหม่นี่นะครับสิ่งที่มันยากอยู่อย่างหนึ่งก็คือตอนที่จะเปลี่ยนไปยังอีกห้องหนึ่งหรือว่าอีกคอร์ดหนึ่ง สมมติว่าผมเล่น C นะฮะ ผมจะไป A minor เนี่ยความยากก็คือตรงโน้ตตัวสุดท้าย โอเคนะครับการเกาถ้าว่ากันด้วยพื้นฐานเนี่ยนะครับ มันยังไม่ได้เพิ่มเทคนิคการหยุด การทำให้มันช้าลงการเร่ง speed การเล่นเทคนิคอะไรแบบเอาแบบว่า pure ๆเลยมันจะได้เข้าใจง่ายคืออย่าง เต็มห้องคุณก็ให้มันได้8ตัว ถ้าครึ่งห้องก็ได้4ตัวนะถ้าสมมติว่าเต็มห้องก็จะเป็น1 2 3 4 5 6 7 8ถ้าอันนี้คือเต็มห้องนะ1 2 3 4 5 6 7 8 8ตัวโน้ต8ตัวถ้าครึ่งห้องก็1 2 3 4แล้วก็ไปเลยอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่นะครับถ้าจะต้องเล่นให้มันได้สัดส่วนของโน้ตที่มันเป๊ะๆเนี่ยมันจะเกิดความยากกับนักกีตาร์มือใหม่ทันทีเพราะว่านักกีตาร์มือใหม่ ยังเปลี่ยนคอร์ดได้ไม่เร็วพอนั่นเอง มันเลยกลายเป็น มันดูเหมือนมันรนๆบางทีมันก็เร็วกว่าจังหวะบ้างบางทีมันก็ช้ากว่าจังหวะบ้างประมาณเนี้ย1 2 3 4 5 6เนี่ยก็จะรีบไป A minor อย่างเงี้ยมันก็จะจังหวะมันก็จะหายไปผมมีวิธีหนึ่งนะครับที่มาแก้ก็คือตัดโน้ตตัวสุดท้ายออกไปซะ ถามว่ามันเป็นวิธีที่ถูกต้องที่แบบว่าใช้แบบว่าเป็นมาตรฐานไหม มันจะไปใช้คำนั้นก็ไม่ได้ฮะเอาเป็นว่า มันทำให้คุณเนี่ยเล่นได้ตรงจังหวะมากยิ่งขึ้นนี่คือข้อดีของมัน นะครับ ในการที่จะเอาโน้ตตัวที่8ออกเหลือแค่7แล้วคุณเอาอะไรมาแทนคุณก็หยุดคุณเลือกที่จะหยุดในส่วนของมือขวาในการเกาแต่มือซ้ายคุณก็จะมีเวลาเพราะว่าโน้ตตัวหนึ่งมันหายไปแล้วใช่ไหมคุณก็จะมีเวลาในการจาก C เนี่ย ไป A minor เนี่ยคุณจะแต่งตัวได้ทัน แต่ถ้า แบบว่าคุณดีดตั้ง8เนี่ยมันไม่ได้มีเวลานะก็คือ1 2 3 4 5 6 7 8แล้วพอตัวที่9เนี่ยพอตัวที่1ของห้องต่อไปเนี่ยคุณก็จะต้องต่อไปยังคอร์ดหนึ่งเลยนี่คือความยาก1 2 3 4 5 6 7 8ไป1 2 3 4 5 6 7 8ไป1 2เห็นไหมมันก็ไม่ทัน แต่ถ้าคุณตัดตัวที่8ออกไปคุณเล่นแค่7เนี่ย1 2 3 4 5 6 7หยุดหน่อยนึงแล้วก็ นะครับ โอเคคุณเปิด metronome มาจะเห็นภาพชัดเจนมันก็เป็นติ๊กตอกตอกตอกแล้วก็หยุดไปติ๊กตอกตอกตอกเห็นไหมมันก็จะมีมือซ้ายมันจะเปลี่ยนไปได้ทัน ติ๊กตอกตอกตอกติ๊กตอกตอกตอกไปเนี่ยตั้งไปประมาณสัก65 ถึง 70ก็ได้ นะฮะแต่ผมไม่ได้บอกว่าควรที่จะบอกว่าทำแบบนี้ไปตลอดนะฮะทุกคน คือด้วยความที่มันเป็นพื้นฐานดังนั้นอะไรที่มันเป็นพื้นฐานนี่เราไม่ควรจะมองข้าม ถ้าเพื่อนๆผ่าน step นี้ไปแล้วนะครับโอเคเกา4ได้4โน้ตเกา8โน้ตได้แล้วเนี่ย ถ้าเล่นเก่งเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะคิดต่อไปอีกว่า มันจำเป็นต้องเกา8โน้ตตลอดไปเหรอก็ไม่จำเป็นมันจำเป็นต้องเกา7โน้ตเหรอใช่ก็ไม่จำเป็น นะครับเราสามารถที่จะจากควรจะเกา8เนี่ยคุณตัดไปสัก2ตัว3ตัวยังได้เลยอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยเอาการหยุดมาใส่แทน เห็นไหมมีช้ามีเร่ง นะครับเอานี่ก็คือเป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาในการฝึกเกาสายในตอนแรกผมเข้าใจนะครับว่าพูดมันเหมือนมันง่ายนะฮะแต่พอปฏิบัติจริงสำหรับมือใหม่เนี่ยมันยากนะครับที่จะเกา8ตัวให้มันได้ครบเนี่ยแต่นะครับไม่ใช่ว่าให้ทิ้งนะ ไม่ใช่ว่าให้ทิ้งนะครับก็คือแค่ถ้ามันยากเนี่ยลองเอา7ตัวซะก่อนแต่ถ้า เราทำ7ตัวได้แล้วเนี่ย เราค่อยลองเพิ่มตัวที่8เข้าไปเอาเป็นแพลตฟอร์ม basic นะฮะเบส3 2 3 1 3 2 3นั่นแหละนะครับก็ตัดไอ้โน้ตสาย3เนี่ยออกไป แค่นี้1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7เข้าจังหวะเหมือนกัน นะฮะจะ8จะ7เหมือนกันเพียงแต่ว่าถ้าเอา7คุณต้องหยุดรอระหว่างที่หยุดคุณก็ เตรียมมือซ้ายเนี่ยนะครับนิ้วเนี่ยให้มันวางให้มันทันคอร์ดต่อไปนะครับนี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากเนาะ